จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ แอร์เอเชียหยุดบินเส้นทางในประเทศหนึ่งเดือน ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า สายการบินแอร์เอเชียได้มีการแจ้งระงับการให้บริการสำหรับเส้นทางบินภายในประเทศชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้เพื่อเป็นการให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเสนอทางเลือกให้กับผู้โดยสารที่ได้จองตั๋วไว้ล่วงหน้าอยู่สองทางเลือกด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง ผู้โดยสารสามารถที่จะเปลี่ยนตั๋วได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ข้อที่สอง ผู้โดยสารก็สามารถที่จะเก็บวงเงินไว้เพื่อมาใช้ในภายหลังได้ภายใน สามร้อยหกสิบห้า วัน ตามข้อกำหนดและเงื่อนไขของสายการบิน โดยสามารถดำเนินการรับข้อเสนอได้โดยตรงผ่านทาง เอ วี เอ บน แอร์เอเชีย ดอท คอม อย่างไรก็ตาม สายการบิน แอร์เอเชีย เองก็จะกลับมาให้บริการเส้นทางบินภายในประเทศอีกครั้งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยผู้โดยสารก็สามารถที่จะสำรองที่นั่งได้ตามปกติ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ